คันนี้เลขไมล์ สี่หมื่นแปดพัน โลเท่านั้นกับตัว Toyota รีโว่ สองจุดสี่ E Plus ปี สองพันสิบแปด ค่ะพี่ๆ ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาน่าใช้สุดๆไปเลย ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ ลูกหมูพาชมแบบละเอียดยิบเลยนะคะ ทั้งตัวโครงสร้างรถนะคะ ภายในภายนอกฟังก์ชันมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยพี่ๆค่ะ พนักงานฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนั่นเอง บอกเลยว่าบริษัทของเรานะคะ ใหญ่สุดในย่านมีนบุรีเลยนะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ใครมาไม่ถูกนะคะ ทักหรือโทรหาลูกหมูได้เลย เบอร์ทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บริษัทเปิดมานานมากกว่า ยี่สิบสี่ ปี มีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันพี่ๆค่ะ วันนี้นะคะ หยิบยก ตัว Toyota รีโว่ สองจุดสี่ E Plus นะคะ ปี สองพันสิบแปด คันนี้เลขไมล์ สี่หมื่นแปดพัน โลเท่านั้น กับราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นบอกเลยนะคะ ออปชั่นต่างๆ มีให้ครบคันนะคะ คุ้มค่าน่าใช้แน่นอนคันนี้เลขไมล์ก็น้อยนะคะ แถมผ่อนเพียง แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ และยิ่งเป็นพนักงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะบอกเลยได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้าสี่ ปีไปเลย แต่สำหรับกลุ่มอาชีพอื่นๆ ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะพี่ๆ ขอแค่มีเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงเกินปีนะคะ ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะคะ มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนนะคะ สามารถใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์น้อยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ บอกเลยเลขไมล์ไม่ถึง ห้าหมื่น โลนะคะคือเกือบได้ป้ายแดงแล้วก็ว่าได้นะ คันนี้ถูกกว่าป้ายแดงไปเกินครึ่งแล้วนะคะ เป็นตัว E Plus นะคะ ไฟหน้าจะได้เป็นแบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เลย มีไฟ Daytime Running Light ให้แล้วเรียบร้อย มีไฟเลี้ยวในตัวนะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อย ตัวกระจังหน้าสวยงามตัดกับตัวรถสุดๆเลยนะคะ เข้ากันสุดๆเลย สันเหลี่ยมตัวรถไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยพี่ๆค่ะ บอกเลยคันนี้คุ้มค่าแน่นอนผ่อน แปดพันห้าร้อย นะคะ ได้เป็นตัวยกสูงแคบไปเลยนะคะ นั่งสบายกว้างขวางไม่เมื่อยเข่าแน่นอนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ด้านตัวยางนะคะ ได้เป็นแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานแบบนี้นะคะ คันนี้ได้เป็นยางปี ยี่สิบสอง ด้วยนะ ยางปี ยี่สิบสอง ด้วยนะคะ เบ้าโช้คค่ะพี่ เดิมๆจากโรงงานมาแบบนี้เลย หัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไขการันตีโครงสร้างค่ะพี่ รถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีก่อใหม่แน่นอนนะคะอ่ะตัวกระจกนะคะ เป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวให้แล้วในตัวนะคะ ด้ามจับเป็นโครเมียมให้เลยนะคะ ตัดกับตัวรถมากๆนะคะ คิ้วกันสาดมีให้เรียบร้อยค่ะพี่ พร้อมใช้งานเลย นะเดี๋ยวเรามาชมภายในชมโครงสร้างตัวรถกันก่อนนะคะก่อนจะมาฟังฟังก์ชันต่างๆของรถคันนี้นะคะเรามาดูกันเลยนะคะโครงสร้างตัวรถค่ะพี่หัวน็อตตั้งเป็นสีเดียวกับตัวรถเห็นไหมเป็นสีดำไม่มีรอยขยับเลยคันนี้นะ การันตีได้เลยนะคะว่ารถของเราเป็นรถเกรด เอ แน่นอนนะคะประวัติศูนย์เช็คได้การันตีโครงสร้างให้แน่นอนนะคะดูรถมือสองเนี่ยดูยังไงนะคะพี่ๆมาดูคลิปนี้กันได้เลยนะคะหัวน็อตตรงนี้ ต้องเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะพี่ต้องไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขนี่คือรถเดิมๆจากโรงงานไม่มีการร่องรอยการชนมาแน่นอนนะคะสวยงามแบบนี้เม็ดอาร์ตเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะ นี่คือข้อดีของรถที่เพชรยนต์ค่ะพี่ดูได้เลยนะคะตรงนี้ไม่มีร่องรอยบุบเลยนะคะเสมอเทียบเทียมกันได้เลยนะสวยๆงามๆแบบนี้เลยเสียงลูกหมูอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยนะคะเนื่องจากเป็นหวัดขออภัยด้วยนะคะถ้าเสียงแปลกไปอย่าตกใจนะคะนี่คือลูกหมูเองนะพี่ๆเม็ดอาร์ตต่างๆค่ะพี่เรียงกันสวยงามแบบนี้เลยนะคะกดเข้าไปเนี่ยดูได้เลยนะคะยังลึกอยู่เลยนะถ้าเกิดว่ารถโดนมานะคะมันจะโป๊ะสีตรงนี้นะและเราเวลาเราลูบไปเนี่ย ตัวเม็ดอาร์ตน่ะมันจะไม่เป็นรอยบุ๋มแต่เนี้ยลูบไปเนี่ยเป็นรอยบุ๋มนะคะมาดูรถตัวจริงได้เลยนะมาเช็คได้เลยค่ะพี่ตรงไหนมีตำหนิแจ้งหมดแน่นอนนะคะไม่ต้องห่วงเลยซื้อรถกับลูกหมูลูกหมูดูแลให้อย่างดีบอกความจริงหมดเลยนะคะซื่อตรงกับลูกค้านี่คือ หลักการสำคัญของการขายเลยนะภายในนะคะกว้างขวางดูได้เลยนะคะนั่งสบายแน่นอนนะคันนี้นะได้เป็นเบาะผ้านุ่มๆเลยนะนั่งสบายนะคะแต่อาจจะดูแลรักษายากกว่าเบาะหนังนิดนึงนะคะไม่เป็นไรนะคะคอนโซลต่างๆค่ะพี่สะอาดตาสะอาดใจเรียบร้อยแล้วคันนี้มีคู่มือนะคะมีเล่มรถให้ตรวจสอบได้ชัดเจนค่ะพี่การันตีนะไม่ใช่รถเอาย้อมแมวมาขายแน่นอนนะคะคอนโซลต่างๆค่ะพี่สะอาดเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะให้ดูได้เลย คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราถ่าย รายละเอียดให้ดูก่อนนะคะยังไม่ได้ลง detail ต่างๆมากมายนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multi แล้วเรียบร้อยนะคะ multifunction เรียบร้อยมีฟังก์ชันให้ครบครันค่ะคันนี้ได้จอ Android ด้วยนะจอ touch screen ง่ายๆเลยนะคะแอร์ใช้งานง่ายๆหมุนเอานะคะพี่ๆ คันนี้เกียร์ออโต้มี Eco Mode Power Mode ให้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านด้านหลังกันบ้างนะคะด้านหลังนะคะนั่งสบายค่ะเบาะสามารถปรับได้นะภายในกว้างขวางค่ะพี่เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะด้านหลังคันนี้นะคะไม่มีริ้วรอยเลยแม็กไลเนอร์ยังปกติดีทุกอย่างนะคะแม็กไลเนอร์เดิมจากโรงงานคันนี้ได้ไฟเดิมมาจากโรงงานค่ะพี่ ไม่มีรอยแตกไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะทางเราดูแลให้อย่างดีนะคะมีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยคันนี้นะคะ มียางอะไหล่เพลากลางแหนบสองข้างยังอยู่ครบนี่คือข้อดีของรถเพชรยนต์นะคะทุกอย่างยังอยู่ครบคันนี้มีเซ็นเซอร์ให้แล้วเรียบร้อยโลโก้ต่างๆค่ะพี่ตัว e Revo Hilux มีครบหมดทุกอย่างเลยนะแล้วเรามาดู เลขตัวถังค่ะพี่เดิมๆจากโรงงานสามารถเช็คได้นะคะตรงกับหน้าเล่มแน่นอนการันตีค่ะพี่ว่ารถของเราไม่มีย้อมแมวขายลูกค้าแน่นอนนะคะเปิดมานานมากกว่ายี่สิบสี่ปีแล้วค่ะพี่ๆไม่เอาชื่อเสียงมาแลกแน่นอนนะคะเรื่องแค่นี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตสตาร์ทรถให้พี่ๆดูกันเลยนะคะขออนุญาตสตาร์ทรถให้พี่ๆดูกันได้เลย คันนี้ เป็นไงชึ่งเดียวติดพี่ๆขาคันนี้นะเลขไมล์ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า กิโลของจริงไม่มีกรอไมล์แน่นอนนะคะถ้าพี่ๆเอาไปตรวจเช็คเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะคันนี้นะได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะมีฟังก์ชันให้ต่างๆตามนี้จอทัชสกรีนค่ะพี่ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อบลูทูธได้หมดเลยนะคะดูตรงเมนูได้เลยนะคะนี่ เชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะพี่ๆบอกเลยนะคะคุ้มค่าคุ้มราคาตรงนี้แหละนะคะฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย กับราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ได้รีโวตัว สองจุดสี่ E Plus ไปใช้เลยปีสิบแปดเลขไมล์ก็น้อยค่ะพี่คันนี้แอร์เย็นฉ่ำเลยตอนนี้นั่งตากแอร์รู้สึกเย็นสบายมากๆนะคะเพราะข้างนอกอากาศค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวนะคะดวงไฟทุกอย่างนะคะลูกหมูเช็คให้หมดนะคะพี่ๆไม่ต้องห่วงนะมีช่องเก็บแว่นให้ตรงนี้ด้วย นะคะทุกอย่างนะคะลูกหมูเช็คให้ครบคันค่ะพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะมีช่องเก็บของให้ด้วยนะคะมีช่องเก็บของให้แล้วเรียบร้อยนะคะคอนโซลต่างๆสะอาดพร้อมใช้งานพร้อมขายพร้อมปล่อยให้พี่ๆแล้วสนใจคันนี้รีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะใครไม่สะดวกโทรสามารถเอาเบอร์ลูกหมูไป add ไลน์มาคุยได้นะคะสำหรับใครที่ขี้อายแต่อยากซื้อรถนะคะอยากได้รถไปใช้งานนะคะทักหาลูกหมูได้เลยนะเดี๋ยวลูกหมูตอบแน่นอนนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าห้องเครื่องกันด้วยนะคะเดี๋ยวพาไปดูหน้าห้องเครื่องกันด้วยนะคะอ่ะก่อนที่เราจะไปหน้าห้องเครื่องนะคะเรามาดูโหมดต่างๆนิดนึงนะคะตรงนี้เป็นกระจกปรับข้างนะคะกระจกข้างแบบนี้นะคะปรับปิดแบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะพี่ อ่าปรับปิดไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะสะดวกสบายนะคะฝั่งคนขับนะคะจะเป็นกระจกแบบออโต้ แบบนี้เลยค่ะพี่ๆนี่ นะคะคันนี้ฟิล์มมีปัญหานะฟิล์มเสื่อมสภาพนะคะเดี๋ยวลูกหมูเปลี่ยนให้เลยนะบอกแล้วนะคะก่อนปล่อยรถให้ลูกค้าลูกหมูเช็ครถให้อย่างละเอียดเลยค่ะพี่ๆไม่ต้องห่วงตรงไหนมีตำหนิลูกหมูแก้ให้ใหม่หมดเลยนะไม่ต้องห่วงนะคะว่าทางเราจะไม่ดูแลให้นะคะดูแลให้อย่างดีเลยนะอันนี้เป็นฟิล์มเดิมมาจากโรงงานนะคะพี่ๆเดี๋ยวลูกหมูเปลี่ยนให้นะเนื่องจากฟิล์มมันเสื่อมสภาพแล้วนะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องกันบ้าง อย่างแรกให้ดูตัวโครงสร้างก่อนเลย ด้านหน้าเนี่ยหลายคนกังวลใจนะคะ ว่าเอ้ยรถโดนชนหน้ามาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะคะอ่ะดูได้เลย หัวน็อตเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่ไม่มีรอยขยับเลย ไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขเลยนะคะ ตามรูปทรงต่างๆ ไม่มีร่องรอยการบุบเลยนะคะ ดูได้เลยรูต่างๆ ยังอยู่ครบแบบนี้นะคะ พี่ๆมั่นใจได้นะคะ ว่าซื้อรถกับลูกหมูไปนะคะ ได้รถเกรด เอ แน่นอนนะคะ ไม่มีรถย้อมแมวขายให้พี่ๆแน่นอนนะคะ คานค่ะพี่คานเดิมจากโรงงานนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นคานเดิมนะคะ หัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับเลยนะคะคันนี้แผ่นเพจค่ะพี่จะอยู่ตรงนี้นะ สามารถเอาไปเช็คได้นะคะ บอกแล้วนะคะ ซื้อรถกับเราเราซื่อสัตย์จริงใจต่อลูกค้านะคะ นี่คือหัวใจหลักสำคัญเลยของงานขายนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ หรือ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านั่นเองนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ เอาไปใช้งานได้สบายๆเลยสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะคะทักหาลูกหมูได้เลยนะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย สนใจอยากปรึกษาเคสนะคะ หรือปรึกษาอาชีพที่ทำอยู่ โทรมาหรือทักมาได้เลย ช่วยทุกคันนั้นทุกเคสไว้ใจลูกหมูเพชรยนต์ได้เลยนะคะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ